ผลงานเชิดชูเกียรติ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ประจำปี พ.ศ. 2567 ประเภทกิจกรรม คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลท่าจำปา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม แบบสรุปผลงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าจำปา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม มีนางรุ่งรัตน์ประดิษฐ์บุญ เป็นหัวหน้าคณะทำงานพร้อมสมาชิก บทบาทหน้าที่ 1. ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการของสมาชิกที่ยื่นกู้ในเบื้องต้น 2. ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 3. ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษา 4. ประสานส่งเสริมสนับสนุนงานกองทุนและสมาชิกในเขตพื้นที่ตำบล 5. ติดตามการดำเนินงานกองทุนของสมาชิก 6. รายงานผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรค 7. ปฏิบัติหน้าที่ตามข้อบังคับ จำนวนสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดา และจำนวนสมาชิกประเภทองค์กรในตำบลท่าจำปา 1. สมาชิกประเภทบุคคลมีทั้งหมด 3,175 คน 2. สมาชิกประเภทองค์กรมีทั้งหมด 17 องค์กร จำนวนโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปี พ.ศ. 2567 เงินทุนหมุนเวียนจำนวน 2 โครงการรวมเป็นเงิน 200,000 บาท เงินอุดหนุนจำนวน 1 โครงการเป็นเงิน 55,000 บาท เงินทุนหมุนเวียนจำนวน 2 โครงการ มีโครงการด้านพาณิชยกรรมและอาชีพบริการจำนวน 1 โครงการ และด้านหัตถกรรมจำนวน 1 โครงการ ประเภทเงินอุดหนุนจำนวน 1 โครงการเป็นเงิน 55,000 บาท ได้ดำเนินโครงการฝึกอบรมเพิ่มทักษะการแปรรูปผ้าให้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอท่าอุเทน ประจำปี พ.ศ. 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะด้านการแปรรูปผ้า ให้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทั้งในระดับอำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน การบริหารจัดการหนี้ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 จนถึงปัจจุบัน ตำบลท่าจำปา มีกลุ่มที่ขอรับการสนับสนุนกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 50 กลุ่ม มีกลุ่มผู้กู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่มีหนี้ค้างชำระในปี พ.ศ. 2563 จำนวน 1 กลุ่ม และในปี พ.ศ. 2566 จำนวน 2 กลุ่ม ด้านการส่งเสริม สนับสนุน เสริมสร้างอาชีพ และรายได้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 1. มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเพื่อประกอบอาชีพ และได้รับการอนุมัติจาก อกสจ. ในปี พ.ศ.
2567 ตำบลท่าจำปา มีกลุ่มที่ขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเพื่อประกอบอาชีพจำนวน 2 โครงการ ประกอบด้วย 1. กลุ่มทำขนมข้าวแต๋นน้ำแตงโม บ้านท่าดอกแก้ว หมู่ที่ 5 ตำบลท่าจำปา 2. กลุ่มซื้อขายสับปะรด กลุ่ม 1 บ้านท่าดอกแก้ว 2. มีการสนับสนุนกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้ขึ้นทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปในปีงบประมาณ 2567 จำนวน 2 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มข้าวแตนน้ำแตงโมบ้านท่าดอกแก้วหมู่ที่ 5 และกลุ่มต่อยอดข้าวมันไก่และน้ำปั่นเพื่อสุขภาพตำบลท่าจำปา การร่วมกิจกรรมต่างๆ ของคณะทำงานขับเคลื่อน งานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าจำปา ในด้านการประชาสัมพันธ์ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านระบบออนไลน์ ผ่าน Facebook และ LINE นอกจากนี้ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลท่าจำปา ยังได้ร่วมกิจกรรมการประกวดส้มตำและสับปะรด GI อำเภอท่าอุเทน ประจำปีพ.ศ. 2567 และร่วมกิจกรรมการจัดทำผีเสื้อเพื่อส่งกาชาดกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยอีกด้วย ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ